สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคน สวัสดีนะคะ วันนี้พามา อยู่ในสวนมะพร้าวนะคะ มะพร้าวอยู่ข้างหลัง ไปแล้วเนาะใช่ไหมคะ <laughs> ใครเข้ามาทักทายกันได้นะคะ ใครเข้ามาก่อนทักทายกันได้นะคะทุกคน น่าจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ วันนี้นะคะ อ้ำนะคะ ก็มาในคอนเทนต์นะคะ อะไรนะ <laughs> พอดีว่านะคะ พอดีอีกแล้วเนาะ ทุกครั้งนี่มันจะมีเรื่องแบบว่าพอดีตลอดเลยนะคะ ก็แน่นอนเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่มีสัญญาณ มันไม่มีความรู้สึกว่า อุ๊ยไปแล้วจริงๆด้วย มีคนเข้ามาแล้วคนหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะ พอดีว่านะคะ อ้ำได้สัญญาณมานะคะ หัวข้อนี้อ้ำได้สัญญาณมา ประมาณ 2-3 วันที่แล้วนะคะ แล้วก็ อ้ำก็เลยนะคะ อยากที่จะมาแบ่งปันในเรื่องนี้นะคะ สิ่งที่ จะทำให้เราเนี่ยนะคะ ได้เข้าไปรู้จักตัวตนของตัวเองอะค่ะเนาะก็คือการที่เราเนี่ยนะคะยิ่งเข้าใจนะคะ ยิ่งเข้าใจเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงตัวเองมากขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเรานะคะคือผู้ที่คุมเกมนะคะ ทุกๆคนเนี่ยนะคะกำลังเล่นเกมชีวิตอยู่นะคะเกมชีวิตเนี่ยก็คือของใครของมันเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครนะคะสามารถทำอะไรเราได้นะคะ ถ้าเรานะคะไม่อนุญาตให้ทุกๆความรู้สึกเนี่ยเข้ามาในจิตใจของเรานะคะเนาะดังนั้นเนี่ยนะคะ คลิปนี้เนี่ยอ้ำอยากที่จะมาแบ่งปันนะคะในเรื่องราวชีวิตนะคะที่อ้ำสามารถนะคะก้าวผ่านมันมาได้นะคะ เพราะว่านะคะอ้ำได้ยินนะคะจากน้องแฟนคลับนะคะของอ้ำคนหนึ่งนะคะ พอดีว่าเขามีคำถามนะคะมาถามอ้ำนะคะ ก็เดี๋ยวนะคะ เสียงอ้ำโอเคใช่ไหมคะเสียงชัดสัญญาณชัดใช่ไหมคะ <laughs> น่าจะโอเคใช่ไหมคะทุกคนวันนี้พามารับพลังงานดีๆนะคะ ในสวนนะคะสวนมะพร้าวแล้วก็สวน ต้นสักนะคะที่อยู่หน้าบ้านนะคะ เนาะ คำถามนะคะเข้าเรื่องเลยละกันเนาะวันนี้อ้ำจะมาไม่ยาวนะคะมาสั้นๆนะคะเนาะ เอาไม่ยาวดีกว่านะคะ เพื่อที่จะเดี๋ยวอ้ำจะต้องไปเช็คเสียงเช็คสัญญาณอีกทีนึงเนาะ นะคะก็เดี๋ยวเริ่มเลยละกันเนาะคำถามนะคะคำถามก็มีนะคะคำถามมีอยู่ว่า เหมือนเรื่องราวนะคะเรื่องราวรอบๆตัวของเขาเนี่ยนะคะเขาเจอสถานการณ์นะคะ เจอสถานการณ์ที่แบบเหมือนที่ทำงานเนี่ยนะคะที่ทำงานมีปัญหาหรือว่า ชีวิตรักนะคะชีวิตรักเนี่ย ไม่ค่อยโดนใจนะคะไม่ค่อยโดนใจไม่ค่อย ราบรื่นนะคะในความรู้สึก ของคู่ชีวิตประมาณนี้นะคะแต่เรื่องราวลึกๆของเขาเนี่ยคือเหมือนเขาเนี่ย มีปัญหานะคะมีปัญหากับที่ทำงานนะคะที่ทำงานหรือว่าเป็นความสัมพันธ์นะคะของเพื่อนร่วมงานนะคะไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกแบบประมาณแบบ เหมือนแกล่งแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะแกล่งแย่งกันหรือว่าอิจฉากันอย่างนี้นะคะอิจฉากันหรือว่าเหมือนแข่งขันกันในสถานที่ทำงานนะคะประมาณนี้เนาะน้องเขาก็เลยมาถามอ้ำว่าพี่อ้ำเนาะพี่อ้ำ ในชีวิตพี่อ้ำเนี่ยเนาะเคยมีไหมคนที่แบบอิจฉาริษยาในที่ทำงานอะไรประมาณนี้แล้วก็เหมือนแย่งเขาเรียกอะไรนะชิงดีชิงเด่นกัน ชิงดีชิงเด่นกันอะไรประมาณนี้นะคะคือไลฟ์นี้คลิปนี้นะคะเหมาะมากๆเลยนะคะกับชีวิตวัยทำงานนะคะหรือว่าชีวิตคู่นะคะเหมาะมากเลยนะคะกับไลฟ์นี้กับคลิปนี้ที่อ้ำภูมิใจมากๆเลยนะคะที่จะมาถ่ายทอดความรู้สึกตรงนี้นะคะแล้วทีนี้คำถามนี้นะคะอ้ำก็เลย ทำให้อ้ำได้ย้อนกลับไปนะคะเมื่อประมาณ สมัยที่อ้ำทำงานออฟฟิศนะคะอ้ำก็ย้อนกลับไปเนาะคือในเส้นทางการทำงานของอ้ำเนี่ยส่วนมากนะคะในตอนนั้นที่อ้ำยังไม่เข้าใจเนาะ ทุกๆครั้งนะคะที่อ้ำย้ายงานย้ายที่ทำงานเนี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้นะคะกับเพื่อนร่วมงานนะคะเป็นความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเป็นปัญหากับที่ทำงานนะคะทำให้อ้ำต้องออกจากที่ทำงานเนาะอ้ำก็เลยทำให้อ้ำมองย้อนกลับไปเพื่อที่ จะดูชีวิตตัวเองว่าอะไรทำให้อ้ำได้อะไรทำให้อ้ำตื่นรู้ในครั้งนี้นะคะเพราะว่าเส้นทางนั้นนะคะก็เป็นสถานการณ์หนึ่งนะคะที่ส่งอ้ำนะคะให้มาพบสัจธรรมความจริงของชีวิตในครั้งนี้นะคะ ดังนั้นอ้ำจึงมองกลับไปนะคะในทุกๆสถานที่ทำงานที่อ้ำทำงานอยู่ก็ตามนะ อ้ำก็ได้ลาออกมานะคะได้ลาออกมาจากไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์จากแฟนนะคะกับแฟนกับเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราน่ะเหมือนไม่โอเคกับที่ทำงานเหมือนไม่จริงๆน่ะ งานนะมันโอเคนะคะงานมันโอเคแต่เรามีความสัมพันธ์ไม่ดีกับที่ทำงานนะคะเราก็เลยไปโทษงานว่างานมันไม่ดีงานไม่โอเคแล้วเราก็ออกจากที่ทำงานแต่จริงๆแล้วนะเรามีปัญหากับคนนะคะและคลิปนี้วิดีโอนี้นะคะอ้ำจะพาทุกคนเนี่ยกลับมาที่ตัวเองนะคะเพราะว่าเรานะคะคือผู้ที่ควบคุมเกมนะคะเราคือผู้ที่ถือบังเหียนชีวิตนั่นเองนะคะ แล้วนะคะ อ้ำก็ได้เข้าไปในเส้นทางของตัวเองเนาะในเส้นทางที่ทำให้อ้ำเดินมาถึงในวันนี้นะคะจากพนักงานประจำนะคะอ้ำก็งานล่าสุดเนี่ยนะคะงานล่าสุด เป็นงานที่อ้ำเลือกเองเลยนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า อ้ำได้ผ่านทำงานในวงองค์กรใหญ่ๆอย่างนี้นะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอ้ำก็ออกมาจากองค์กรนี้สู่องค์กรนี้จากบริษัทนี้ไปสู่อีกบริษัทหนึ่งอย่างนี้นะคะแล้วอ้ำก็ยังไม่เก็ตสักทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะอ้ำก็โทษแค่ว่า ฉันทำดีมากแล้วทำไมฉันยังแบบเพื่อนยังแบบว่าฉันยังแบบไม่โอเคกับงานฉันอะไรอย่างนี้ฉันทำเต็มที่แต่จริงๆนะ คือ เดี๋ยวฟังให้จบนะคะทุกคนอันนี้แหละแบบว่า คือถ้าวันนี้นะคะถ้าเรามัวโทษแต่ภายนอกเนี่ยเราจะไม่สามารถเป็นผู้ที่คุมเกมชีวิตได้เลยนะคะเราก็ยังปล่อยให้สถานการณ์หรือผู้คนเนี่ยเข้ามาควบคุมเราอยู่นะคะแล้วงานล่าสุดเนี่ยที่อ้ำได้ไปทำนะคะเป็นบริษัทที่ เหมือนบริษัทครอบครัวเนาะไม่ได้ใหญ่นะคะแต่ว่าเราบริหารจัดการกันเองอย่างนี้นะคะซึ่งอ้ำชอบนะคะอ้ำชอบงานบริษัทนี้มากๆเลยนะคะซึ่ง อ้ำเป็นคนที่เลือกอยู่แล้วว่าอ้ำไม่ขออยู่ในองค์กรใหญ่อยู่ในบริษัทใหญ่ไม่อยากจะทำงานหลายๆคนนะคะซึ่งงานนี้ตอบโจทย์อ้ำมากๆเลยนะคะแต่ว่า ในช่วงจังหวะหนึ่งเนาะทุกอย่างมันราบรื่นทุกอย่างมันโอเคมันไม่มีอะไรที่จะต้องแบบตื่นเต้นแล้วไงนะคะเห็นไหมเรานะคะก็เบื่อทันทีฉันอยากที่จะไปออกไปหาความตื่นเต้นอยากจะออกไปทำงานที่มัน ท้าทายกว่าเดิมประมาณนี้นะคะเพราะว่าอะไรคะเพราะว่างานทุกชิ้นที่อ้ำทำเนี่ยเหมือนเราแบบ เฮ้ยเราทำได้หมดแล้วไงถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราอยากจะมีธุรกิจเองล่ะนะคะเพราะว่าตอนนั้นเนาะตอนนั้น ยังไงล่ะเศรษฐกิจเนาะช่วงนั้นเนี่ยนะคะตอนนั้นยังไม่เก็ตไงนะคะช่วงนั้นเปลี่ยนยุคเปลี่ยนรัฐบาลใช่ไหมคะมันก็เลยทุกอย่างมันซบเซาไปอย่างนี้นะคะมันก็เลยแบบเอ้ยมันไม่มีงานเข้ามาเหมือนเดิมแล้วนะคะคือ งบประมาณอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบเริ่มหายไปหมายถึงงบกับทางราชการทางหลวงอะไรอย่างงี้เนาะอ้ำก็ทำงานประมาณแบบว่าเป็นสื่อกลางนะคะเป็นสื่อกลางเป็นบริษัทแบบตัวแทนขายประมาณนี้นะคะเรื่องราวตื่นเต้นนี่มันก็ไม่ค่อยมีแล้วอ้ำก็มองเห็นว่า เฮ้ยเราเนี่ยจะ31แล้วอย่างนี้ในตอนนั้นเนาะ ในตอนนั้นประมาณ 5-6 ปีนะคะ 5-6 ปีตอนนั้นอ้ำจะ31นะคะอ้ำก็เลยคิดอยากที่จะหาประสบการณ์ความแปลกใหม่อย่างนี้นะคะ อยากจะมีประสบการณ์ใหม่ๆอย่างนี้เนาะอ้ำก็เลยแบบเริ่มมองหาเส้นทางชีวิตนะคะแต่ในลึกๆนะคะในลึกๆที่อ้ำเปลี่ยนงานย้ายงานมาตลอดเนี่ยคือการที่อ้ำมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับเพื่อนร่วมงานนะคะ ฟังให้จบไลฟ์นะคะ <laughs> ฟังให้จบไลฟ์นะคะแล้วคุณจะ get แล้วคุณจะกลับมาเป็นผู้ควบคุมเกมชีวิตนะคะในตอนนั้นเนาะอ้ำก็รู้สึกว่าเอ้ยทุก ปัญหาที่อ้ำต้องออกจากงานนะคะออกจากงานหรือว่าต้องเลิกรากับแฟนอย่างเงี้ยนะคะก็ส่วนมากมันจะเป็นปัญหาแบบคล้ายๆกันอย่างนี้นะคะคือแบบฉันทำดีที่สุดแล้วฉันแบบฉันทำเต็มที่แล้วอย่างนี้นะคะสุดท้ายเราก็แบบขอจบขอแยกทางหรือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำงานก็ตามแต่นะคะอ้ำก็จะใช้เหตุผลอย่างนี้นะคะในการดำเนินชีวิตเนาะ แล้วทีนี้นะคะก็มาบริษัทที่ไม่ค่อยมีคนเยอะอย่างนี้เนาะคือสิ่งที่อ้ำเลือกไงนะคะอ้ำก็ได้มาเจอสุดท้ายนะคะสิ่งข้างในเราที่เราติดค้างอยู่นี่แหละนะคะเขาก็จะเอาสถานการณ์มาให้เราเพื่อให้เราได้ตื่นรู้ไงเพื่อให้เราได้กลับมารู้จักตัวเองนะคะมันก็มีสถานการณ์นะคะให้อ้ำจะต้อง เลือกเส้นทางเดินของชีวิตนะคะ ก็ยังไม่จบนะคะก่อนที่อ้ำจะไปสู่จุดที่มันเลื่อนระดับไปอีกระดับหนึ่งนะคะอ้ำก็ต้องผ่านสถานการณ์ที่เขาจะมาขัดเกลานะคะสิ่งที่อ้ำยังติดอยู่ข้างในนะคะสิ่งที่อ้ำที่เขาพาสถานการณ์ในหลายสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นจากที่ทำงานเก่าหรือว่าจากเพื่อนจากคนรู้จักคนใกล้ตัวอย่างนี้นะคะซึ่งตอนนั้นนะคะขออภัยนะคะซึ่งตอนนั้นอ้ำยังไม่เก็ตดังนั้นนะคะก่อนที่คุณจะเลื่อนระดับนะคะก่อนที่คุณจะเลื่อนระดับยกระดับคุณก็จะต้องเจอสถานการณ์ที่มันจะขัดเกลาคุณนะคะแล้วอ้ำก็มาอยู่บ้านนะคะ อ้ำมาอยู่บ้านอ้ำก็หานะคะหาสิ่งที่อยากที่จะทำนะคะทำเพื่อที่จะ ยังไงล่ะ เพราะว่าใจลึกๆแล้วเนี่ยอ้ำก็อยากอยู่ที่เมืองอ้ำก็อยากอยู่เมืองไทยนะคะอ้ำก็เลยหา อะไรทำอยู่บ้านอย่างนี้นะคะและอ้ำก็เริ่มมองเห็นธุรกิจหนึ่งนะคะซึ่งในตอนนั้นเนี่ยอ้ำก็เริ่มทำแบบเล่นๆนะคะพอทำเล่นๆทำตอนแรกมันสนุกนะคะมันสนุกมันพอมันได้แล้วมัน yes มันโอ้โห มันสนุกมันตื่นเต้นนะคะมันสนุกมันตื่นเต้น แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยนะคะพอวันหนึ่งเมื่อเรายังไม่เก็ตกับ เหมือนสิ่งข้างในอะค่ะที่เราจะต้อง คือความสำเร็จน่ะเขารอเราอยู่นะคะแต่ว่าคุณจะต้องขัดเกลานะคะขัดเกลาพลังงานขัดเกลานิสัยนะคะซึ่ง แล้ววันหนึ่งเนี่ยธุรกิจ ตัวนั้นของอ้ำนะคะ มันก็ล่วงลงไปนะคะล่วงลงไปจน วันที่ อ้ำตื่นรู้นะคะวันที่อ้ำตื่นรู้ในปี 2020 นะคะอ้ำ ถึงทำให้อ้ำเข้าใจชีวิตว่าทุกสิ่งเนี่ยเขามาเพื่อให้อ้ำเนี่ยเข้าถึงตัวเองนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าตัวตนข้างในของเราเนี่ยนะคะมันมีแต่ความ เหมือนแบบไม่รู้จักตัวเองนะคะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือน ว้าวทุกคนฝนตก แดดออกฝนตก นะคะ ว้าวบรรยากาศดีจังเลยแต่ไม่เป็นไรนะคะวันนี้ จะขอไลฟ์ไม่ยาวนะคะ ก็คือนะคะก็คือเหตุการณ์เนี่ยนะคะธุรกิจตัวนั้นอ้ำล่วงไปเนาะล่วงไปแล้วสุดท้ายก็คืออ้ำก็ไปเจอปี 2020 นั่นแหละนะคะทำให้อ้ำได้เข้าใจชีวิตจริงๆน่ะทุกเหตุการณ์สถานการณ์นะคะเข้ามาเพื่อขัดเกลาเรานะคะแล้วคำถามนะคะคำถามที่น้องคนนั้นเนี่ยนะคะแฟนคลับของอ้ำเนี่ยนะคะเขาถามอ้ำว่าชีวิตพี่เนี่ยเคยเจอความสัมพันธ์ในที่ทำงานไหมเคยเจอคนแบบว่าอิจฉาริษยาหรือว่ากลั่นแกล้งในที่ทำงานไหมอย่างนี้นะคะอ้ำตอบเลยว่าเจอเพราะอะไรคะเพราะว่าเรานะคะมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับตัวเองนั่นเองคะแล้ว ทุกอย่างรอบตัวเราน่ะมันก็เป็นผลลัพธ์เพื่อให้เราได้มองเห็นตัวเราเองแค่นั้นนะคะถ้าเรายังไปเจอสถานการณ์เหตุการณ์นั้นก็แสดงว่าเรายังมีสิ่งนั้นในตัวเองนะคะคำว่าอิจฉาริษยามันไม่ใช่เป็นสิ่งเลวร้ายนะคะมันเป็นพลังงานแห่งความกลัวกลัวอะไรคะกลัวประมาณแบบว่า กลัว เหมือนมันเข้าไม่ถึงความอุดมสมบูรณ์ของตัวเองนะคะทั้งที่ทุกคนเนี่ย มันมีความอุดมสมบูรณ์มัน มีทุกอย่างเหลือเฟือคือจักรวาลแห่งนี้โลกแห่งนี้เนี่ยพร้อมที่จะเสิร์ฟให้กับคุณได้เท่าเทียมกันนะคะถ้าพลังงานข้างในของคุณเนี่ยมันเดินทางด้วยความรักนะคะด้วยความรักด้วยความที่เข้าใจตัวเองแล้วก็เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับจิตวิญญาณของคุณนะคะที่มันเหมือนจิตครั้งแรกที่เรามาเกิดนะคะจิตที่ตอนเราเป็นเด็กนะคะที่มันมีแต่ความสนุกความอ่อนโยนความไร้เดียงสานะคะแต่ไร้เดียงสาณที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเราจะต้องยอมให้ใครก็ตามมาทำร้ายเรานะคะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะแต่ว่า ถ้าเราเจอสถานการณ์นั้นนะคะถ้าเราเจอสถานการณ์นั้นแล้วมันไม่คุ้มกับการที่เราจะอธิบายเราก็ไม่ต้องอธิบายนะคะให้เราถอยกลับมาเพราะว่าอะไรคะเพราะว่าเราได้คือไม่มีใครรู้จักเรานะคะเท่ากับตัวเราเองนะคะ แต่ละคนน่ะตอนนี้นะคะที่เรา เดินสวนทางกันเนี่ยต่างคนก็ต่างมีโลกของกันคือ เหมือนอยู่โลกเดียวกันน่ะแต่เราอยู่คนละดวงนะคะเหมือนวันนี้คุณไปเจอผู้คนที่มันไม่ค่อยโอเคกับทางคุณนะคะแค่เขามาเป็นกระจกให้คุณเห็นว่าคุณมีสิ่งนี้อยู่ในตัวเองนะคะถ้าคุณไม่เห็น ถ้าคุณไม่มีน่ะคุณจะไม่เห็นสิ่งนั้นในตัวของคนคนนั้นนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะ อุ้ยน้องหมาเดินมาดังนั้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยคุณเจอใครนะคะคุณเจอใครคุณเจอสถานการณ์อะไรก็ตามเนี่ยนะคะเขากำลังมาเป็นกระจกเงาให้คุณเห็นตัวคุณแค่นั้นเองนะ แล้วก็การที่เรามีความสัมพันธ์นะคะการที่เรามีความสัมพันธ์ไม่ดีกับแฟนหรือมีความสัมพันธ์ไม่ดีกับเพื่อนร่วมงาน จริงๆแล้วน่ะเรามีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับตัวเองนะคะมันก็เลยเป็นกระจกเงาสะท้อนให้เราเห็นโลกภายนอกนั่นเองนะคะก็คือ ภายในเป็นแบบใดนะคะภายนอกก็จะสะท้อนให้เราเห็นนะคะนี่แหละเนาะแล้วนะคะ เมื่ออ้ำวันนั้นนะคะที่น้องเขามาถามอ้ำแฟนคลับที่มาถามอ้ำเนาะ คำถามตัวนี้นะคะอ้ำก็เลยได้เล่าไปให้เขาเจอเล่าไปให้เขาฟังนะคะเพราะว่าล่าสุดเนาะ เขาติดตามอ้ำมาตั้งนานแล้วนะคะเนาะเขาก็เห็นอ้ำแบบเหมือน ประสบความสำเร็จก็คือแบบอ้ำก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีวุฒิการศึกษานะคะก็คือหมายถึงว่าไม่ได้มีวุฒิที่จะไปนั่งในตำแหน่งนั้นนะคะแต่อ้ำก็สามารถที่จะไปอยู่ณตำแหน่งนั้น ก่อนในรุ่นรุ่นเดียวกันนะคะอ้ำไปนั่งอยู่ตำแหน่งนั้นก่อนที่อ้ำจะมาหาวุฒินะคะเพื่อที่จะไปประดับนะคะเพื่อที่จะไปประดับตำแหน่งที่อ้ำได้รับนะคะเนาะแฟนคลับคนนี้เขาก็ติดตามอ้ำมาตั้งนานแล้วนะคะเขาก็ถามอ้ำแต่ละ เส้นทางชีวิตของพี่อ้ำเนาะพี่อ้ำเคยเจอสถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้ไหมนะคะเพราะอะไรคะเพราะล่าสุดสถานการณ์ก่อนที่อ้ำจะไปตื่นรู้ในปี 2020 นะคะอ้ำก็เจอเหตุการณ์ธุรกิจใหม่ที่ตอนนี้คือมันก็ไปแล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจที่มันไม่ได้สนับสนุนให้ผู้คนนะคะ ให้ผู้คนได้มีปัญญานะคะไม่ได้สนับสนุนให้ผู้คนมีปัญญาไม่ได้สนับสนุนให้ผู้คนได้ใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ เนาะจักรวาลก็เลย เอากลับคืนนะคะเพื่อให้อ้ำเนี่ยได้เข้าถึงตัวเองแค่นั้นเองเนาะมันเป็นธุรกิจที่มันจะต้อง แข่งขัน แข่งขันกันมันต้องมีคนเจ็บมันต้องมีคนได้คนแพ้คนเสียนะคะซึ่งอะไรก็ตามที่มันไม่ได้อยู่ตามกฎของจักรวาลนะคะจักรวาลก็จะเคลียร์ให้กับคุณนะคะมันเหมือนเป็นสถานการณ์ที่เหมือนเราโดนทำร้ายเหมือนเราโดนกระทำแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะทุกๆเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยเพื่อให้เราได้ตื่นรู้เพื่อให้เราได้เข้ามานะคะเข้ามาเข้าใจนะคะเข้าใจตัวเองเพื่อที่จะได้เข้าถึงนะคะจิตวิญญาณของเรานะคะเข้าถึงโลกภายในของเรานะคะเดี๋ยวสักครู่นะคะ ดูมะพร้าวไปก่อนนะคะเดี๋ยว วันนี้ พามาสวนมะพร้าวนะคะพอดีลูกทักเดี๋ยวขอเรียกลูกแป๊บหนึ่งนะคะ เนลี่ เนลี่ มานี่มา เนลี่ มานี่ลูก มานี่มานะคะต้องบอกลูกค่ะ <laughs> ตอนนี้มีลูกนะคะคือ ถ้าเขาตื่นนอนนะคะตื่นนอนเขาจะตกใจนะคะแบบเป็นอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะเพราะว่าปกติอ้ำจะนั่งอยู่กับเขาเนาะแล้วเขาจำอ้ำไม่ได้ไงได้ยินแต่เสียงมีใครอยู่ในป่าอย่างนี้นะคะก็เลยเห่าเนาะ นะคะอ้ำก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณ ทุกๆการนะคะกดทักทายนะคะกดทักทายกดให้กำลังใจอ้ำนะคะคลิปนี้อ้ำมาสั้นๆนะคะแล้วอ้ำจะมาขยายต่อเนาะเพราะว่านะคะ มาลูกมามานี่มา มามีเองลูก มานี่มามานี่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 โอ้กลัวโทรศัพท์นะคะวันนี้อากาศค่อนข้างร้อนนะคะไม่เอาไม่เอาลูกมามีไลฟ์อยู่ลูกเอ๊ะ <laughs> นี่ค่ะเนลี่ลูกนะคะสถานการณ์สดๆเลยนะคะ พามาสวนมะพร้าวนะคะ no ลูก no ไม่เอาไม่เอาลูกอ๋อมามีไลฟ์อยู่ลูก นะคะมี เนี่ยนะคะคือการที่อ้ำได้น้องเข้ามานี่ก็เป็นเรื่องที่แบบว่า เซอร์ไพรส์อ้ำเหมือนกันนะคะก็นะคะก็ไลฟ์นี้เนี่ยแหละเนาะอ้ำขอมาสั้นๆก่อนนะคะเพราะอะไรคะเพราะว่า เรื่องบางอย่างเนาะมันไม่สามารถอธิบายจบภายในไลฟ์เดียวไงคะมัน มีรายละเอียดนะคะมันมีรายละเอียดมันมี detail อยู่ในนั้นนะคะแต่วันนี้อ้ำขอสรุปสั้นๆว่าทุกๆความสัมพันธ์นะคะมันอยู่ที่ตัวเองนะคะวันนี้คุณไม่ต้องไป ถ้าคุณมัวแต่โทษสถานการณ์ภายนอกบุคคลภายนอกนะคะยังไงคุณก็เหมือนคุณเล่นเหมือนคุณเป็นคนถูกกระทำนะคะถ้าคุณต้องการที่จะเป็นผู้คุมเกมนะคะคุณคือผู้เล่นคุณคือคนที่ออกแบบเกมชีวิตนะคะคุณออกเกมคุณคือคนที่ออกแบบเกมชีวิตเองคุณคือผู้ที่ควบคุมเกมนะคะถ้าคุณยังมัวโทษชะตาโทษเรื่องภายนอกโทษเหตุการณ์ภายนอกแสดงว่าคุณเป็นเหยื่อนะคะถ้าคุณต้องการที่จะเป็นคนที่คุมเกมคุณต้องการที่จะเป็นผู้ที่อยู่เหนือเกมนะคะคุณต้องกลับมาที่ตัวเองนะคะแล้วก็มองทุกๆสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นกระจกนะคะมันเป็นกระจกที่สะท้อนให้เห็นว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันมีอยู่ในตัวเรานะคะดังนั้นวันนี้ในชีวิตนะคะดังนั้นวันนี้ในชีวิต ใครนะคะเจอสถานการณ์ลบมากกว่าบวกก็แค่เราเข้ามาเข้าใจตัวเองแค่นั้นเองไม่ต้องไปตัดสินเพิ่มนะคะเพิ่มอะไรคะก็คือเพิ่มภพเองนะคะเพิ่มภพเพิ่ม ถ้าเราไปตัดสินก็เหมือนเราไป say yes กับจักรวาลนะคะว่าเราต้องการแบบนี้นะคะแต่ว่าถ้าในชีวิตเนี่ยถ้าเจอในเรื่องด้านดีด้านบวกก็แสดงว่าให้คุณเฉลิมฉลองไปนะคะจักรวาลเขาแค่มาสอบถามคุณว่าคุณชอบแบบนี้ไหมแค่นั้นเองเนาะชีวิตตอนนี้นะคะมองให้ออกทุกอย่างมันมีขั้วสองข้ามมันมีทุกอย่างมันมีขั้วสองด้านมันมีสองขั้วนะคะ ให้มันอยู่ในกลางๆนะคะไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นให้กลับมาอยู่กลางๆเฮ้ยพูดได้ มันพูดได้ มันพูดได้มันเหมือนทำได้มันเหมือนทำง่ายอ้ำบอกตรงนี้เลยนะคะมันง่ายสำหรับคนที่เลือก นะคะมันง่ายมากสำหรับคนที่เลือกนะคะแล้วอ้ำก็เป็นคนนั้นและทุกๆคนนะคะที่กำลังฟังไลฟ์สดอ้ำหรือย้อนไลฟ์คุณก็เป็นคนนั้นเช่นเดียวกันค่ะไม่งั้นคุณไม่มาเจออ้ำนะคะดังนั้นคลิปนี้เอาสั้นๆไปก่อนนะคะถ้าคุณต้องการเป็นผู้ที่คุมเกมชีวิตของคุณทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นคุณกลับมาที่ตัวเองไม่ต้องไปตัดสินนะคะไม่ต้องไปตัดสินไม่ต้องไปโทษคนโทษเหตุการณ์สถานการณ์ไม่ต้องค่ะหยุดค่ะ กลับมาที่ตัวเรานะคะแล้วอ้ำจะมาขยายขยี้ต่อในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายเมื่อกี้ จะบ๊ายบายแล้วเมื่อกี้ฝนตกแล้วก็ฝนหยุดนะคะคือมา confirm อ้ำนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะพลังงานดีๆนะคะตรงนี้โหเหงื่อ <laughs> พลังงานดีๆนะคะ มีต้นมะพร้าวนะคะน้ำบริสุทธิ์แล้วก็มีต้นสักนะคะ ไล่ล้อมรอบตัวอ้ำเป็นสวนหน้าบ้านของอ้ำเองนะคะเดี๋ยววันไหนอ้ำจะพาไปนะคะสวัสดีค่ะเพื่อนขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยว วันไหนอ้ำจะพาไปไลฟ์นะคะที่สวนทุเรียนหรือว่าที่สวนที่ไร่ที่ ฟาร์มของแม่อ้ำนะคะมีหลายๆยังไงล่ะบรรยากาศธรรมชาตินะคะที่อ้ำนะคะได้ ยังไงล่ะจินตนาการไว้นะคะว่าอ้ำขอ background นะคะที่เป็นธรรมชาติอ้ำอยากที่จะ อยู่ใกล้ธรรมชาติได้ยืนอยู่บนพื้นดินพื้นหญ้านะคะแล้วมันก็เกิดขึ้นนะคะจากเมื่อก่อนวันนั้นอ้ำยังอยู่เมืองนอกอยู่เลยนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับการนะคะ กดให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามอ้ำนะคะขอบคุณมากๆนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะบ๊ายบายลูกมาตามบ๊ายบายค่ะ